สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมพบกันอีกครั้งกับช่องสบายสบายคลายเครียดนะครับผม วันนี้ผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับมาผ่อนคลายความเครียดนะครับ ด้วยการพาทุกท่านมาดูมาชมนะพระที่เก็บรักษาไว้นะครับวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชมหลวงพ่อทวดนะครับ รุ่นนิรันตรายนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้ฮะก็เคยนำมาพาทุกท่านนะไปชมนะแต่ว่าเป็นเนื้อทองเหลืองนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเป็นเสน่ห์อีกอ่าแบบหนึ่งนะครับ ขออนุญาตเปิดกล่องนะครับเปิดมาปุ๊บเจอเลยครับหลวงปู่หลวงพ่อนะครับท่านอยู่ใน กล่องบนพื้นกล่องกำมะหยี่สีแดงนะครับ ลักษณะของ พิมพ์นะครับเป็นหลังเตารีดนะครับผมแต่ว่าเนื้อทองแดงนะครับกับเนื้อทองเหลืองนะฮะ เขาจะมีเสน่ห์คนละแบบนะครับ เวลาผ่านมาหลายปีนะครับสังเกตว่า ความเก่านะครับของเนื้อโลหะนะเวลา โดนแสงนะครับก็เป็นประกายนะครับความสวยงามคนละแบบนะองค์นี้เป็น เนื้อทองแดงครับผม บริเวณด้านหลังนะครับด้านหลังก็ ก็จะเหมือนกับ สีของท่านก็จะเปลี่ยนไปนะฮะ บางเหรียญก็เป็นประกายมากกว่านี้นะแต่ว่าเหรียญนี้อาจจะ สะท้อนแสงนะครับแต่ว่าไม่ไม่เป็นประกายมากครับ บริเวณด้านหลังนะครับก็เราก็มาดูฮะก็คือ เป็น พิมพ์เดียวกันนะแต่ว่าคนละเนื้อสังเกตว่าบริเวณขอบเหรียญการปั๊มก็จะ มีร่องรอยนะของการปั๊มของแม่พิมพ์อยู่นะครับผมสังเกตนะเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ตัวหนังสือนะครับ คมชัดนะครับ แต่ว่าบางเหรียญเวลาปั๊มตัวหนังสืออาจจะขยับบ้างนะครับซ้อนกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็เป็น ในส่วนของการปั๊มนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเหรียญนะครับก็จะมีหลายเหรียญนะครับที่แตกต่างกันบ้างนิดหน่อยนะครับ พิมพ์เหรียญเหมือนกันนะครับนะก็จะมีจุดเล็กๆกันน้อยที่แตกต่างกันนะครับ โค้ดก็ ปั๊มมาพร้อมกับเหรียญนะครับเป็นรูปดอกบัวนะครับมีอักษรนะครับหอหีบมอม้าคอควายนะครับเหมือนกันนะครับ ขอบเหรียญนะครับชัดเจนนะเวลาเราดูพระเราก็ดูนะฮะดู พิมพ์ดูเนื้อนะฮะดู แสงดูการสะท้อนนะครับของเนื้อโลหะเนี่ยดูแล้วสวยงามมากเพลินนะฮะเพลิน นะครับ ถ้ามีหลายองค์ก็มาไว้เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบจุดแต่ละจุดแตกต่างกันนิดหน่อยครับผม นะครับดูแล้วเพลินสบายๆครับ กับพระที่เรามีเราเก็บไว้นะดูแล้วเพลินนะฮะ ก็พาทุกท่านมาดูฮะ ดูไปพูดไปก็ เพลินไปด้วยครับผมเพลินไปด้วยนะฮะ ดูแล้วเราก็สบายใจครับผม เครียดๆนะตอนเช้ามาดูพระก็สบายใจฮะ ไปทำงานฮะกลับมาวันหยุดมาดูพระเราก็สบายใจครับผมเพราะแต่ละแต่ละท่านก็คลายเครียดไม่เหมือนกันนะฮะ ก็เป็นการสะสมนะครับ วัตถุมงคลด้วยนะครับ คือเราไม่ได้แบบสะสมเพื่อเช่าบูชาแต่ว่าเราสะสมเพราะคือเราชอบนะครับเราชอบ นะครับ นะครับพาทุกท่านมาดูนะครับผม ดูแล้วเพลินนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ขอ อ่า <coughs> ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมมาติดตามนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะฮะกดกระดิ่งติดตามนะครับผมก็ไว้ดูกันคลิปหน้านะว่าผมจะพาทุกท่านนะไปผ่อนคลายฮะ ผ่อนคลายความเครียดนะครับเรื่องอะไรนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมครับสวัสดีครับ